สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกษตรกรผู้นำต้นแบบกันนะครับ นายสุชล สุขเกษม สาขาปราชญ์เศรษฐกิจพอเพียง อายุ ห้าสิบเก้า ปี การศึกษาปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการ อยู่จังหวัดสมุทรปราการ อาชีพเกษตรกรรม นายสุชลมีประสบการณ์ในการทำงานภาคเกษตร สิบเจ็ด ปี เป็นผู้ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นระยะเวลา สิบหก ปี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยศึกษาจากโครงการพระราชดำริต่างๆของรัชกาลที่ เก้า รวมถึงค้นคว้าฝึกอบรมและนำความรู้ต่างๆที่ได้รับ มาปรับใช้ลงมือทำในพื้นที่หนึ่งไร่ของตนเอง โดยยึดพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในเรื่องหลักการทำงาน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา โดยทำการปลูกพืชแบบผสมผสาน การเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เช่น ไก่ไข่ เป็ดไข่ ปลา กบ และไส้เดือน นอกจากนี้ยังมีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การทำไข่เค็มรสชาติต่างๆ เช่น ไข่เค็มรสต้มยำ โดยใช้แรงงานจากสมาชิกในครอบครัว รวมถึงมีการทำบัญชีครัวเรือน และบัญชีฟาร์ม จนในปัจจุบันในพื้นที่หนึ่งไร่ สามารถสร้างรายได้ถึง สองแสน บาท โดยแบ่งเป็นรายได้ประจำวัน รายได้ประจำสัปดาห์ รายได้ประจำเดือน และรายได้ประจำปี ซึ่งสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นแบบที่ดีให้กับชุมชน ในด้านผลงานสร้างคุณประโยชน์ นายสุชลได้พัฒนารูปแบบการพัฒนาพื้นที่หนึ่งไร่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสานเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน คือทุกกิจกรรมมีความเกื้อกูลกันเอื้อประโยชน์ต่อกันระหว่างพืชและสัตว์ ใช้ทุกอย่างในแปลงเกษตรให้คุ้มค่า มีการปลูกพืชแบบผสมผสาน โดยทำการปลูกพืชเป็นขั้นบันได พืชเตี้ยปลูกทางทิศตะวันออกไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงพืชที่สูงที่สุดจะปลูกทางทิศตะวันตก เพื่อให้พืชได้รับแสงแดดอย่างทั่วถึง การทำสลักกั้นน้ำเพื่อเก็บน้ำจืดไว้ใช้ในแปลง และคลองไส้ไก่เพื่อใช้สำหรับหมักมูลสัตว์ใช้เป็นปุ๋ยน้ำบำรุงดินในพื้นที่ ประยุกต์การเลี้ยงหมูหลุมมาเป็นการเลี้ยงไก่หลุม เพื่อให้ได้ปุ๋ยขี้ไก่ ทุ่นแรงในการคุ้ยเพราะไก่จะคุ้ยเองวันละประมาณ สิบสอง ชั่วโมง การคิดค้นการเลี้ยงไก่ในตะกร้าบนต้นไม้ โดยนำไก่ไข่พันธุ์โรดไอแลนด์เรดที่สามารถปรับตัวได้ไวมาเลี้ยงในตะกร้าตั้งแต่เล็ก นอกจากนี้จะประหยัดพื้นที่ในการเลี้ยงแล้ว ขี้ไก่ยังลงมาเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นไก่ชิงช้าสวรรค์ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการเลี้ยงไก่และสะดวกในการเก็บไข่ ข้อดีของการเลี้ยงไก่แบบนี้คือไม่ต้องใช้พื้นที่มาก พื้นที่เล็กๆก็สามารถเลี้ยงไก่ได้ โดยใช้พื้นที่เพียงแค่ หก เมตรเท่านั้น แต่สามารถเลี้ยงไก่ได้ถึง สิบหก ตัว ทำให้ไก่ได้สัมผัสอากาศที่ดี ออกไข่ได้มากขึ้น สามารถเพิ่มรายได้ไร่ละ หนึ่งแสน เป็น สองแสน บาทต่อปี อีกทั้งการเลี้ยงนกกระทาบนบ่อปลาดุก เพราะขี้ของนกกระทาจะมีขนาดเล็ก เล็กกว่าขี้ไก่ ทำให้ปลากินได้หมด ส่งผลให้น้ำไม่เน่าเสีย การเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในตะกร้า เพื่อแก้ปัญหาเวลาลอกคราบ กุ้งมักจะกินกันเอง และลดความเครียดของกุ้ง รวมรายได้สุทธิทั้งปี สามแสนเจ็ดหมื่น บาท และมีค่าใช้จ่ายต่อปีประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ในส่วนการขยายผลงาน มีการรวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสารภี เพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สร้างรายได้เพิ่มให้กับคนในชุมชน และมีเกษตรกรจังหวัดต่างๆ เช่น ราชบุรี สุพรรณบุรี เข้ามาศึกษาดูงาน และนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองจนกลายเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกัน นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้บ้านสารภี บนพื้นที่ของตนเอง โดยมีฐานเรียนรู้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ฐาน แบ่งฐานเรียนรู้ออกเป็น สี่ หมวดได้แก่ หมวดที่ หนึ่ง สุขภาพชุมชน หมวดที่ สอง พลังงานทดแทน หมวดที่ สาม เศรษฐกิจพอเพียง และหมวดที่ สี่ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร มี คิว อาร์ โค้ด คลิปวิดีโอบรรยายมีถึง ห้า ภาษา ได้แก่ ไทย อังกฤษ จีน เกาหลี และญี่ปุ่น โดยในแต่ละฐานเรียนรู้ มีเกษตรกร นักเรียน นักศึกษา บุคคลที่สนใจ สถาบันการศึกษา เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยศิลปากร และหน่วยงานของภาครัฐ ประมาณเดือนละ ห้าพัน คน เข้ามารับการฝึกอบรม ศึกษาดูงาน วิจัย ฝึกงาน และใช้บริการ มีคณะศึกษาดูงานจากประเทศต่างๆ เช่น ลาว เวียดนาม จีน ไต้หวัน รวมถึงได้รับคัดเลือกให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้แทน โดยมีผู้แทนจาก เก้าสิบ ประเทศเข้ามาศึกษาดูงาน และเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ด้านการเกษตรของผู้นำด้านการเกษตรในกลุ่มประเทศประชาคมอาเซียน จากผลงานอันมากมายที่ทำมา ทำให้นายสุชลได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดสมุทรสงคราม และคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดสมุทรสงคราม